นี่คือ Airbus A สามสามศูนย์ MRTT เครื่องบินที่พัฒนาจากเครื่องบินโดยสาร Airbus เอ สามสามสองศูนย์ ให้สามารถเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องบินรบได้โดยไม่ต้องลงจอด ด้วยระบบ สาม แบบคือ ระบบบูมท้ายเครื่อง แท่นเติมใต้ปีก และชุดเติมท้ายลำตัว สามารถเติมให้หลายลำพร้อมกัน โดยมีพิสัยบินได้ไกล หมื่นหกพัน กิโลเมตร บินจากกรุงเทพถึงนิวยอร์กได้โดยไม่แวะเติมเชื้อเพลิง ทำความเร็วเดินทางสูงสุดประมาณ ศูนย์จุดแปดหก มัค จุดเด่นสำคัญคือระบบเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติ เอ สาม อาร์ เป็นเครื่องบินลำแรกของโลกที่เติมเชื้อเพลิงด้วยบูมอัตโนมัติได้ ช่วยลดภาระนักบินและเพิ่มความปลอดภัย และสามารถบรรทุกได้ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม ตัน ทำให้ปฏิบัติภารกิจเติมเชื้อเพลิง และขนส่งได้พร้อมกัน โดยไม่ลดประสิทธิภาพของบทบาทใดบทบาทหนึ่ง ในปัจจุบันมีหลายประเทศใช้งาน รวมถึงออสเตรเลีย ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และกองทัพอากาศนาโต เอ สามสามศูนย์ MRTT เปลี่ยนกติกาการรบสมัยใหม่ ด้วยความสามารถเติมเชื้อเพลิงและขนส่งในเครื่องบินลำเดียว ทำให้กองทัพปฏิบัติการได้ไกลขึ้น นานขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง